กลายเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีประวัติมายาวนานตั้งแต่ภาคแรกเมื่อปี สองพันห้า รวมทั้งซีรีส์ spin-off อย่าง Zombie ที่ถือเป็นอีกหนึ่งเกม Third Person Shooter ที่ตื่นเต้นและมีจุดเด่นที่แฟนๆชอบก็คือการเน้นซุ่มยิงด้วยปืนสไนเปอร์ และทีมงานเองก็ไม่เคยกลัวที่จะสร้างภาคใหม่ๆ โดยต่อยอดความสำเร็จจากภาคก่อนๆ ที่แน่นอนว่าในภาค ห้า นี้ก็ด้วยเช่นกัน ที่เพิ่มความอิสระและระบบใหม่ๆเข้ามา พร้อมกับ X-ray Shot ที่คุ้นเคย ก็มาดูกันว่าภาคนี้จะสร้างอะไรใหม่ๆ เพื่อเป็นแนวทางให้กับซีรีส์นี้ต่อไปได้อีกหรือเปล่า ใน
What happens next could change the course of the war.
Sniper Elite 5 Review
nineteen forty-four. My mission?
เนื้อเรื่องใน Sniper Elite 5 จะเป็นการแนะนำคาร์ล แฟร์เบิร์น กับภารกิจในการไปร่วมกับหน่วยต่อต้านฝรั่งเศส ก่อนวันดีเดย์ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ โดยโหมดแคมเปญนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น แปด mission หลักๆ และแน่นอนว่าอัดแน่นไปด้วย twist หักมุม โศกนาฏกรรมของสงคราม และฉากแอคชั่น cinematic มากมาย ที่รับรองว่าเกินคาดหวังสำหรับมือสไนเปอร์ที่จะได้เจอแน่นอน โดยสิ่งเหล่านี้เองก็ช่วยให้การเล่นในโหมดเนื้อเรื่องตลอดประมาณ สิบ ชั่วโมงนั้น สนุกลื่นไหล แม้ว่าเราจะเลือกทำภารกิจเสริมหรือไม่ก็ตาม และยังประกอบไปด้วยตัวละครเสริมอื่นๆ ที่จะเข้ามาเพิ่มเป้าหมาย และช่วยขยายเหตุการณ์ภายในเกม ตัวเกมจะให้อิสระในการปฏิบัติภารกิจ และเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่กดดัน พร้อมกับต้องคอยคิดกลยุทธ์ใหม่ตลอด ภายในแผนที่ที่เป็นกึ่งๆ Open World ทั้งในโหมดเนื้อเรื่อง และเช่นเดียวกับโหมด Co-op ที่ผู้เล่นสามารถแยกกันไปแต่ละจุด เพื่อบรรลุเป้าหมายได้ เช่น คนหนึ่งออกไปหลอกล่อเพื่อให้เส้นทางของเพื่อนอีกคนสะดวกมากขึ้น เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีการเล่นออนไลน์แบบอื่นๆ เช่น เราสามารถ invade หรือถูก invade โดยผู้เล่นคนอื่น ในฐานะ sniper ได้ ที่เราสามารถเลือกปิดหรือเปิดใน campaign mode ก็ได้ แต่หากคุณเปิดเอาไว้ก็ต้องคอยระวังตัวเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย สภาพแวดล้อมระหว่าง mission นั้นถือว่าออกแบบมาได้อย่างดี ทั้งบรรยากาศและ level design ที่สร้างความหลากหลายในการเลือกเส้นทางสำหรับทำภารกิจ ซึ่งตัวเกมก็เหมือนพยายามให้เราค่อยๆศึกษา และสำรวจพื้นที่ก่อน ค่อยวางแผนและจัดการกับศัตรู ที่แน่นอนว่าหนึ่งภารกิจจะมีวิธีปฏิบัติหลายรูปแบบ นอกจากนั้นแต่ละพื้นที่เองยังมีความลับและเป้าหมายที่ถูกซ่อนอยู่อีกด้วย Sniper Elite 5 ยังมีการเพิ่มเติมในส่วนของการเล่นออนไลน์จากภาคก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมดใหม่ๆสำหรับผู้เล่นที่อยากจะพิสูจน์ฝีมือกับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่ถือว่านำเสนอออกมาได้สนุกทีเดียว นอกจากนั้นยังมี Co-op Mode ในการจัดการกับ wave ของศัตรูที่เราต้องรักษาตำแหน่งให้ดีด้วยที่ไม่ใช่ง่ายๆเลย แน่นอนว่าแกนหลักของเกม shooting คือ gunplay ที่ Sniper Elite ไฟว์ ถือว่าทำออกมาได้ดี รวมไปถึง option ในการปรับแต่งสิ่งต่างๆ เพื่อให้เข้ากับการเล่นของแต่ละคน แต่หากไม่ปรับจูนอะไรเลย ก็อาจจะรู้สึกว่าความเร็วของมุมกล้องดูลอยๆไปสักนิด แต่เมื่อเล็งและยิงไปแล้ว ทั้งเสียงกระสุน เสียงปืน แอคชั่นต่างๆ ก็ทำออกมาได้สะใจมากๆ แม้ว่าตัวเกมเองจะไม่ได้ถึงกับทำให้เราได้บู๊เต็มที่ เพราะทั้งพลังชีวิตและกองหนุนที่ถาโถมเข้ามาเมื่อเราถูกพบตัวนั้น ก็เหมือนกับบังคับให้เราต้องซ่อนตัว หนี หรือไม่ก็ตายเท่านั้น แม้ว่าจะแอบเสียดายที่ เอ ไอ ของศัตรูเองก็ไม่ได้ถึงกับฉลาดสมจริงอะไรมากมาย รวมไปถึงข้อจำกัดเมื่ออยู่ในฉากที่เป็นตึก ก็ลดความสมจริงไปอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นเกมรอบเร้นที่ดีทีเดียว ตัวเกมยังเต็มไปด้วยอาวุธและอุปกรณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระเบิด ยาฟื้นพลัง กระสุนและอื่นๆ ที่ตามมาด้วยข้อสังเกตในการเลือกใช้งานสิ่งต่างๆ จากวงแหวนอุปกรณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนและใช้ยาก ที่มักจะทำให้เราเลือกผิดเสมอๆ แม้ว่า tutorial ของเกมนี้จะทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดและครบถ้วน แต่ด้วยระบบและการควบคุมนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสำหรับ mission แรกๆอยู่บ้าง โดยเฉพาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ การปรับแต่งปืนแต่ละกระบอกนั้นมีความหลากหลายพอตัว ไม่ว่าจะเป็นลำกล้อง พานท้าย ทำให้ใครที่ไม่ได้เชี่ยวชาญอาจจะเลือกไม่ถูกเมื่อเล่นแรกๆ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกม ที่เราจะค่อยๆเรียนรู้ และตระหนักว่าควรจะเลือกอัพอันไหนก่อนดี รวมไปถึงการปลดล็อกตัวเลือกเพิ่มเติมที่จะได้จากการทำ mission ก็ยิ่งเป็นการส่งเสริมให้เราอยากจะสำรวจฉากให้ทั่วๆด้วยนั่นเอง แน่นอนว่าภาคนี้คือภาคล่าสุดของ Sniper Elite ภาค ห้า จึงถือว่ามีงานภาพที่งดงามมากที่สุดในซีรีส์ ทั้งโมเดลตัวละคร และฉากของแต่ละด่านเองก็มีความหลากหลาย และจุดเด่นเพียงพอ ที่จะสร้างความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ และแน่นอนว่าระบบ X-Ray ก็ยังคงละเอียดสะใจอยู่เช่นเคย ส่วน performance ของเกมนั้นก็ถือว่าลื่นไหลทีเดียว โดยเฉพาะบนเครื่องเจนล่าสุดที่ได้ หกสิบ เฟรมแบบนิ่งๆ งานด้านเสียงเองก็ยังคงช่วยส่งเสริมแนวของเกมได้อย่างดี ทั้งบรรยากาศหลักของเกมที่จะเป็นแบบเงียบๆ เหงาๆ ดึง ambience ของแต่ละฉากให้เราต้องคอยสังเกตและตั้งใจฟังเสียงต่างๆรอบตัว ตำแหน่งของเสียงฝีเท้าของศัตรู แต่เมื่อถึงคราวลุย Sound Effect เสียงปืน เสียงระเบิดก็ถือว่าทำออกมาได้สะใจทีเดียว
Kill all high-ranking officers. Find out what Operation Kraken.
Sniper Elite ไฟว์ สามารถยกระดับความสนุกผสมกับการวางกลยุทธ์และความท้าทายที่ผู้เล่นจะต้องเจอได้อย่างลงตัว ทำให้ตัวเกมจะเต็มไปด้วยทุกอย่างที่จะส่งมอบประสบการณ์ของมือปืนสไนเปอร์ให้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็น mechanic ในการยิง การปรับแต่งปืน หรือภารกิจรอบเร้น ผ่านโหมดเนื้อเรื่องหลัก ที่ยังคงใช้ฉากหลังเป็นสงครามโลกกับจักรวรรดินาซี แม้ว่า เอ ไอ ของศัตรูจะธรรมดาไปสักหน่อย แต่ด้วย gunplay ที่สนุก โหมดออนไลน์ที่ใส่เพิ่มเข้ามา และงานภาพและเสียงที่ดีกว่าเดิม ก็คิดว่าใครที่ชื่นชอบเกมแนว Third Person Shooting ผสม element แบบรอบเร้นกับฉากหลังแบบสงครามโลกในอดีต ก็น่าจะชื่นชอบ Sniper Elite ไฟว์ ได้อย่างแน่นอน แต่สำหรับแฟนๆเกมนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่แล้ว เพราะน่าจะจัดกัน Day one และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Sniper Elite ไฟว์ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
What happens next could change the course of the war.